โอ้โหเลยอะเหรียญนี้นะคะเหรียญครุฑบาทนะคะครุฑบาทปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเหรียญเนี่ยค่ะเหรียญครุฑเนี่ยค่ะเหรียญที่เป็นเหรียญที่มีราคานะคะโอ้แล้วมาทั้งสิ้นนะคะร้อยสามสิบสี่เหรียญนะคะทุกคนแล้วเหรียญเขาค่อนข้างดีเลยนะคะก็จะมีมีเสียมีดำดำไม่เป็นไรค่ะดำแก้ไขได้ มีบ้างนะคะบ้างนะคะไม่ได้ทั้งหมดโอ้โหเนี่ยค่ะเป็นร้อยเหรียญเจอเหรียญเดียวเองใช่ไหมคะถือว่าโอเคเลยอะถือว่าสุดยอดนะคะเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทเอ่อปีสองห้า หนึ่งบาทเอ่ออะไรนะหนึ่งบาท หนึ่งบาทครุฑ ปีสองห้า หนึ่งเจ็ดค่ะเขาเรียกครุฑหนึ่งเจ็ดเนาะเหรียญบาทครุฑหนึ่งเจ็ดเนี่ยค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท อ๋อนี่ไงนี่ไงที่ป้านาถบอกว่ามีปนเห็นไหมคะ มีมีวัดปนมาหนึ่งเหรียญละ เป็นจะประมาณนี้ค่ะเป็นที่ที่ ที่เขาซื้อขายหลายๆร้อยเหรียญก็จะมีมีเขาไม่ได้เจตนาค่ะเหรียญเขาเท่ากันนะคะ เนี่ย งั้นเดี๋ยวต้องนับใหม่แต่ไม่ไม่เป็นไรปนมาเหรียญเดียวไม่ว่ากัน ป้านาถเชื่อว่าเขาไม่มีเจตนา ปน ไม่มีเจตนาหลอกลวงแต่เขา เหรียญเท่ากันนะคะพลาดพลาดกันได้เป็นปกติ วันนั้นมีป้านาถรับซื้อห้าร้อยนี่เหรียญนี้ปนมาอีกเหรียญนะวันนั้นเหรียญป้านาถรับซื้อห้าร้อยเหรียญก็มีปนมาแปดเหรียญ แล้วเท่ากับร้อยละ ยี่สิบร้อยละสองเหรียญร้อยหนึ่งมีปนมาสองเหรียญ เดี๋ยวป้านาถนับใหม่นะคะ อันนี้เพราะที่เห็นเนี่ยปนมาสองเหรียญ
ถ้ามันแห้งแล้วก็ยามา
ค่ะนะคะเหรียญ
ไม่
เหรียญ
น้ำรั่วเข้าสู่รถโอม
เหรียญหนึ่งบาท หลังเนี่ยค่ะหนึ่งบาทก็จะมีประมาณนี้นะคะเหรียญหนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทอ่า
เพราะว่าถ้าฝน
เหรียญใหญ่ที่เลิกใช้แล้วนะคะก็จะมีเนี่ยสี่เหรียญเท่านี้นะคะ